สวัสดีครับ www.monsyshop.com ครับวันนี้จะมารีวิวตัว Magic Power Box นะฮะ ตัวนี้เป็นของ Black Wow ฮะ เป็นตัวจ่ายไฟขณะจอดรถไว้นะครับผม สามารถจอดในดับเครื่องแล้วก็กล้องมันจะ record ไว้ตลอดเวลานะฮะ มาดูกันครับ ตัวนี้ของเกาหลีนะครับ Made in เกาหลี นี่แพ็กเกจเขาครับ ต่อไปเรามาดูอุปกรณ์ข้างในกันครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ จะมีคู่มือ แล้วก็ตัวหัว มาดูส่วนคู่มือนะฮะ คือตัวนี้มันจะบอกว่าวิธีการต่อนะฮะ ให้เราเอาขาหนึ่งอะที่เป็นสีดำเข้าต่อเข้ากับส่วนกราวนะฮะ แล้วก็จะมีสายแดงกับสองแจ็คที่จะต้องเข้ากับฟิวส์ของส่วนของสายไฟบวกของรถนะฮะ จะมีน็อตให้ครับของน็อตนี่เป็นส่วนของสติกเกอร์ครับ สติกเกอร์ยึดนะฮะ ที่ส่งสายไฟครับผมก็จะมี ground แล้วก็สีเหลืองเข้ากับตรงนี้ฮะ มันจะมีวิธีการปรับไฟอยู่เนี่ยฮะกล้องไม่โฟกัสนะทีนี้สามารถปรับไฟได้ว่าจะให้ record กี่นาทีกี่ชั่วโมงนะฮะ สามารถตั้งได้ระยะเวลาได้ นี่เป็นของยี่ห้อ Black Wow เลยครับ สนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ที่ www.monsyshop.com นะฮะ ขอบคุณมากครับผม